สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะ ดิ่งเพชรยนต์นะฮะ วันนี้มีรถ Toyota New Altis นะฮะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ และเป็นสีหายากนะฮะ สีเทานะ ออกเขาเรียกเป็นสีเทานะ แต่จริงๆเนี่ยออกเป็นสี คำ ฟ้าครามเนาะ คล้ายๆทะเลนะฮะ นะครับ ใน spec sheet เนี่ยเป็นสีเทานะฮะ ใครสนใจหา โฉมนี้อยู่นะ แล้วก็ปีใหม่ๆนะฮะ นี่เลยสีก็หายากนะผมแนะนำเป็นคันนี้นะฮะใครสนใจนะทักมาด่วนเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะหายากจริงนะสีนี้นานๆจะหลุดมานะตั้งแต่โฉมโฉมปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะจนมาถึงปี ยี่สิบเอ็ด นะเป็นคันแรกนะที่เข้ามานะฮะเป็นสีนี้ที่คันแรกเลยนะครับแล้วดูพี่รถเข้ามายังไม่ได้สปาทำความสะอาดเลยสวยกริบนะบางเดิมนะเป็นรถหน่วยงานครบสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันนะฮะที่ร้านผมเนี่ยโตโยต้าอัลติสเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบคันนะพี่นะฮะนี่ขายดีนะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีหกสิบคันนะฮะนี่แล้วก็ดูดิกว่าจะได้สีนี้มาเนี่ยยากจริงนะฮะแล้วได้มาสภาพแบบอย่างนี้นะฮะกับสนนราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน พี่นะฮะรถกระจกแท้เดิมรอบคันนะไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำนะนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนการันตีโดยเพชรยนต์นะฮะนะครับ นี่ใครสนใจนะครับไปติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะแล้วก็ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับพี่นะนะครับขออภัยจริงๆที่ที่มารีวิวในช่องนะเพราะว่ารถเขาเข้ามาเขายังไม่ได้ คิว ซี เลยนะเดี๋ยวจะมีแผนก คิว ซี ของเรานะตรวจเช็คระบบไฟนะฮะช่วงล่างแอร์อะไรเขายังไม่ได้ให้ขยับเนาะแต่ผมเห็นว่าตัวสภาพรถเนี่ยสวยกริบเลยนะก็เลยต้องมารีวิวให้ดูก่อนนะฮะแล้วก็ไม่มีพื้นที่ด้วยพี่นะเพราะว่าตอนนี้แน่นแน่นไปหมดนะในสต็อกในโกดังนี้ก็แน่นนะอันนี้หน้าร้านนะไม่มีพื้นที่เช่นเดียวกันนะฮะนี่ครับใครสนใจอยากได้รถสวยๆโครงสร้างเดิม body เดิมนะฮะเช็คประวัติตัวรถได้นะฮะแนะนำมาที่เพชรยนต์นะนะก็กดฝากกดติดตามไว้เลยนะผมลงคลิปเนี่ยมีให้เลือกทุกรุ่นแน่นอนฮะนะรถอีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะฮะ รถกระบะแคปกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยตัวสูงนะเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual นะรถ พี พี วี รถ เอ็ม พี วี รถ เอส ยู วี แม้กระทั่งตัวรถตู้พี่นะฮะมีมาเยอะเลยนะฮะมีให้เลือกทุก segment นะฮะใครสนใจยังไงเนี่ยฝากกดติดตามไว้นะฮะมีรถถูกใจแน่นอนนะถ้าพี่หารถไว้ใช้นะฮะนะอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่า ไปขออนุญาตเริ่มที่ไฟหน้านะฮะนะครับโคมไฟหน้าแท้เดิมนะพี่นะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะโคมไฟหน้าก็สวยๆใสๆนะฮะไม่กรอบไม่แตกนะฮะไม่ร้าวไม่มีน้ำค้างเข้าแน่นอนนะฮะ คาดเรียงถัดมาเนี่ยนี่เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะมีตัว Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี สองจุดอย่างนี้โคมไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะโคมไฟรมดำมาให้นะออกแนวสปอร์ตนะฮะออกแนวสปอร์ตมาเลยโฉบเฉี่ยวนะฮะด้านตัวกระจังหน้านะเป็น Piano Black พร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมนะคาดยาวมานะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวานะฮะแท้เดิมนะครับสภาพสวยใสบางเดิมเลยพี่นะ ตัวฝากระโปรงนะ แทบไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเช่นเดียวกันนะฮะนี่ฮะ เหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยบางเดิมเลยนะนะฮะน็อตไม่ขยับนะฮะพี่ใครสนใจนะผมบอกได้เลยว่าด่วนเลยนะฮะชายกันชนนะฮะไม่คูดไม่เบียดนะด้านหน้านะฮะกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยนี่มีตัว รังผึ้งนะรูระบายความร้อนนะครับ ภายในห้องเครื่องนี่ฮะเหลี่ยมสีสันเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยกริบนะฮะนะเดี๋ยวไปชมภายในห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะไปกันต่อนะครับนะ นี่ โอ้โหสวยใสบางเดิมนะอ่ะให้ดูตัวน็อตฝากระโปรงก่อนนะพี่นะ นะครับ นี่ฮะโอ้โหน็อตไม่มีขยับนะครับ ซอก แก้มเดิมนะเห็นไหม นะฮะ นี่ตะเข็บเดิมนะครับสวยๆโครงสร้างเดิมพี่นะฮะ นี่หัวกะโหลกโชคนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะคิว ซีลทางมะพร้าวนะฮะนี่นะครับเดิมโรงงานนะโฉมนี้เขาจะเขาจะเป็นเป็นเป็นสีเดียวกับตัวตัวตัวถังนะฮะนะไม่ไม่ได้เป็นคนละสีนะไม่เหมือนโฉมก่อนนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะไทยโคอิโตะนะดูคานนะฮะ ปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบนะฮะคานเดิมนะหมุดพลาสติกด้านหน้าเนี่ยไม่มีร่องรอยการถอดการงัดการแงะนะฮะไม่มีเสียงกรอบแกรบแน่นอนนะคานเดิมๆโคมไฟหน้าซ้ายขวาเดิมนะปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบหมดเลยนะฮะ นี่ฮะ น็อตซ้ายขวาไม่มีขยับพี่นะตะเข็บเดิมซีลเดิมดูง่ายเนาะ นี่ฮะสภาพสวยใสบางเดิมนะซีลอ่อนนะฝากระโปรงเดิมนะฮะรูพรมต่างๆคมสวยปั๊มนูนโตโยต้าอยู่อยู่เลยนะฮะติ๊กเกอร์กันรอยนะติ๊กเกอร์ใสนะนะฮะเป็นสติ๊กเกอร์นะฮะรูพรมคมสวยชัดทุกอันนะฮะไม่มีร่องรอยการเทาะอ่ะ ติ๊กเกอร์คำเตือนติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ฮะได้บางเดิมนะฮะ ฉนวนกันความร้อนในห้องเครื่องนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะ โอ้โหเราดูตัวเครื่องนะฮะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะนะครับฝาเสื้อสูบไม่โก่งน้ำไม่ดันแน่นอนนะฮะสายไฟต่างๆไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะฮะท่อยางต่างๆไม่มีการเปื่อยการแตกรั่วซึมของของเหลวนะฮะเดี๋ยวผมเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะฮะดูตัวคานนะฮะนี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะคานอยู่ครบนะฮะ นี่อยู่ตัวแผ่นกันใต้ท้องเครื่องนะฮะ บางเดิมพี่นะโครงสร้างเดิมอยู่ครบหมดเลยนะฮะ สวยใสบางเดิมนะฮะ นี่ฮะหน้าไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับนี่จุดสังเกตคือคนดูรถเป็นเนี่ยผมบอกเลยนะแป๊บเดียวจบแล้วนะ ล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมนะฮะไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะฮะได้เป็นยางโยโกฮาม่านะล้อแม็กขอบสิบหกนะยางโยโกกลางปียี่สิบสามนะดอกยางหนาๆลึกๆใช้อีกยาวนานนะฮะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะพี่นะ โอเคนะ กระจกแท้เดิมนะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำเนาะนะครับ เห็นเนาะ ด้านข้างนะฮะ ชายประตูนะฮะไม่คว่ำไม่เบียดลูกระนาดนะฮะไม่มีคราบยางมาต่อยนะฮะ อ่ะ หูกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกมีมาให้เสร็จสับนะฮะมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะมีใส่ติ๊กเกอร์นะเคปลายเคปล่านะกันเบารอยมือเปิดมาให้เสร็จสับนะ แผงประตูนะฮะดูดินะฮะ นี่ฮะซีลเดิมตะเข็บเดิมนะดูง่ายนะฮะซอกประตูเดิมพนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังเป็น soft touch นะนะฮะ มีชุดลำโพงมาให้เสร็จสับนะฮะ ชายบันไดนะฮะร่องรอยรองปลายรองเท้าเนี่ยไม่มีนะนะฮะผ้ายางเข้ารูปนะของโตโยต้าตรงรุ่นมาเสร็จสับนะฮะ ตัวเบาะหนังนะฮะ เบาะดำนะคุมเบาะดำสีดำมาให้นะฮะนี่ฮะเบาะฟูฟูตึงๆทุกที่นั่งนะฮะเป็น bucket seat นะมีรูระบายความร้อนทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงมาให้เสร็จสับนะฮะตะเข็บด้ายเทานะ โอ้โหสวยใสบางเดิมพี่ดูง่ายนะฮะโหน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ เหลือแค่สปาทำความสะอาดพี่นะแผ่นเพจนะฮะเสาบีหน้าซ้ายนะฮะนะแผ่นเพจตรงรุ่นตรงปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะแผ่นเพจไม่มีพับไม่มียับไม่มีงอไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะฮะ สวยใสบางเดิมนะฮะนะ นี่ฮะกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะ รถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำ นะฮะ กระจกแท้เดิมนะครับดูง่ายนะ ได้ไปใช้ยาวๆเลยพี่นะครับ เนี่ย ใช้ยาวๆนะ เราโตโยต้าอัลติสนะโฉมนี้รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะ ทนทานมากอึดถึกทนพูดได้เลยว่าเต็มคำนะนะเต็มคือน่าจะเป็นรุ่นเดียวแหละนะที่ที่พูดได้เต็มปากเพราะว่าเขาใช้ทำแท็กซี่กันเยอะนะวิ่งกันไม่กลับนะ นี่ฮะแล้วแอร์หลังมีมาให้เสร็จสับดูดิพี่โครงสร้างเดิม body เดิมสวยๆอย่างนี้หายากมากนะฮะ เหลือแค่สปาทำความสะอาดริ้วรอยเนี่ยไม่มีแน่นอนพี่ นะครับด้านท้ายนะโฉมนี้จริงๆเนี่ยเขาไม่มีทั้งเซ็นเซอร์อะไรมาให้นะนี่มีมาให้เสร็จสับนะฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะเป็น แอล อี ดี นะฮะกระจกหลังนะฮะแท้เดิมนะฮะ ไฟฟ้าหลังไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครบเสร็จสับนะครับ ตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายดูกันนะครับ โอ้โห นี่ดูการรอยท้ายแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานนะฮะตะเข็บเดิมนะพี่นะท้ายก็ไม่มีโดนนะฮะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมสวยบางเดิมพี่ทั้งซ้ายและขวานะฮะผมบอกได้เลยนะ นี่ฮะดูง่ายนะฮะ สวยๆชัดๆนะครับ อ่ะ นี่ฮะ โอ้โห คนดูรถเป็นเนี่ยผมบอกเลยนะ แค่นี้เขาก็รู้แล้วนะฮะ เนี่ยแม่แรงเครื่องมือยางอะไหล่ มีมาให้ครบยางอะไหล่เป็น full size นะฮะก็คือเป็น ลายล้อแม็กเดียวกันกับตัวติดรถเลยนะฮะนี่ นะครับ แล้วดูเส้นรอบยางยังอยู่อยู่เลยนะหมายความว่าไงหมายความว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนยางอะไรฮะยางไม่เคยแตกไม่เคยแบนไม่เคยรั่วซึมนะฮะดีเลยนะเพราะว่าถ้าแตกรั่วซึมมาเนี่ยเราไม่รู้นะพี่ว่าเป็นคันไหนนะฮะ เนี่ยฝาโปร่งท้ายนะฮะ หมุดสวยนะซีลเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะฮะ ดูง่ายนะนี่ดูดินะฮะ ดูง่ายนะครับ โอ้โหสวยใสบางเดิมนะฮะ ต่อนะฮะใช้กันชนท้ายนะไม่มีคูดไม่มีเบียดไม่มีต้องไปเก็บงานสีนะ นี่ง่ายผมด้วยเช่นเดียวกันนะผมไม่ต้องส่งงานเก็บงานสีนะนะไม่ต้องเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางไม่ต้องทำอะไรเลยนะเบาะไม่มีปีไม่มีแตกนะครับ แล้วก็ประวัติศูนย์นะเช็คออนไลน์ได้เลยนะครับโอ้โหง่ายนะ ดู สวยใสทุกมิติครับนะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากนะฮะห้าแสนเก้าพันบาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ เก้าพัน นะครับ ผ่อนแค่ประมาณ เก้าพัน นะได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็นรถหน่วยงานนะฮะครบสัญญาเช่านะฮะ คนขับนะฮะที่ผมเจอนะตรงเนี้ยนะจะต้องจะต้องไปทำใหม่นะพี่เพราะว่าหนังตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาใช้แบบบางสลิมอะนะฮะมันจะพอพนักเท้าบ่อยๆเนี่ยมันมีย่นมีปิแน่นอนนะอันนี้แสดงว่าโอ้โห รักษาดีมากนะฮะดูชายบันไดนะฮะ เครื่องเดิมนะ นี่เติมไนโตรเจนนะฮะหมดปีหกแปดนะพี่นะหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับนะครับ สติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบนะฮะ สวยใสบางเดิมนะเบาะคนขับนี่ใช้งานเยอะสุดแล้วนะฮะไม่มีปิไม่มีแตกเลยนะฮะ สวยๆตึงๆทุกที่นั่งนะฮะฝ้านะฮะเป็นสี ครีมนะฝ้าสะอาดสะอ้านเช่นเดียวกันนะฮะไม่มีอักขระนะครับโอ้มา นี่ฮะ พวงมาลัย multifunction นะฮะ วิทยุเครื่องเสียงแท้เดิมนะแอร์ออโต้นะฮะแสดงผลแบบดิจิตอลนะฮะ เกียร์นะฮะออโต้มีโหมด manual มีตัว traction control มาให้เสร็จสรรพนะครับ โอ้โหสวยน่าใช้นะฮะอ่ะ มา โอ้เดี๋ยวสตาร์ทดีกว่านะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะนะครับ แจรีโมทอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องแล้วก็ ดู รายละเอียดตัวรถกันนะครับ ตัว push start อยู่เข่าซ้ายคนขับนะ นี่ฮะ ระบบไฟใช้ได้หมดนะฮะติดทุกจุดนะ นะครับชุดเครื่องเสียงนะฮะ เอ่อเขา น่าจะถอดตัวกล้องบันทึกวิวไปนะมีวายสายไว้ให้นะฮะเดี๋ยวผมดูให้ใครสนใจผมแถมให้ดีกว่าอ่ะนะ แถมกล้องบันทึกวิวหน้าให้นะครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะพี่นะนะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะฮะ นิ่งๆนะฮะเครื่องไม่กระตุกไม่สั่นนะฮะเครื่องไม่กระตุกไม่สั่นนะรอบไม่ตกนะฮะ บางเดิมเลยนะฮะ ได้ไปเนี่ยใช้งานยาวๆนะฮะไม่มีไอไม่มีควันนะฮะไม่มีไอไม่มีควันนะพี่ อย่างที่บอกนะฮะเขาเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะพี่นะตลอดต่อเนื่องนะฮะดูแลดีนะฮะยืดประสิทธิภาพการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ดีนะฮะแล้วก็ได้โครงสร้างเดิมคือดูแลรักษาดีริ้วรอยก็ไม่มีอ่ะนะฮะมันขึ้นอยู่กับคนขับคนดูแลด้วยเนาะนะครับรถรุ่นเดียวกันเหมือนกันนะแต่คนขับ ดูแลไม่เหมือนกันมันก็มีข้อแตกต่างแล้วนะนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวคันนี้ผมสรุปให้นะครับ อ่ะคันนี้นะครับ New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็นรถครบสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะฮะ คันนี้เช็คระยะ service ศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับใครสนใจ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ได้เลยนะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะฮะอยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่านะครับพี่นะเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ไว้ผมเข้ามาตรวจเข้ามาตอบแค่เวลาสามช่วงเวลานะฮะเช้าเที่ยงเย็นนะบางทีมี late ด้วยนะฮะทดลองขับจัดไฟแนนซ์ไลฟ์สดนะฮะตอบไม่ทันนะฮะของสวยๆอย่างนี้รถมีคันเดียวนะฮะไม่ได้เป็นสเปคป้ายแดงเนาะอาจจะมีอาจจะมีสเปคนี้มานะแต่ราคานะฮะก็บอกไม่ได้อีกอาจจะ ไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยบอกยากนะครับพี่ใครสนใจอยากให้โทรหรือ add ไลน์นะผมตอบได้เร็วกว่าแน่นอนนะครับก่อนจากการฝากกด ไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยนะฮะเพราะว่าผมมีรถเข้าใหม่แล้วก็ลงใหม่แทบทุกวันนะฮะ เผื่อเด้งไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจนะฮะจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ